สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดครัวซองต์เนาะจ้ะครัวซองต์เป็นขนมปังเนาะจ้ะ ครัวซองต์ของพิมพ์ก็สิใส่แป้งขนมปังเนาะจ้ะ350กรัมแล้วก็ไข่ไก่1ฟองน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ยีสต์2ช้อนชาเนาะจ้ะแล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะน้ำนมอุ่นเนาะจ้ะ200กรัมแล้วก็เนยจืดเนาะจ้ะ1ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วพิมพ์สิมีเนยเค็ม สำหรับทา2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ ขั้นตอนแรกเนาะจ้ะเฮามาเฮ็ด อุ่นนมก่อนนะจ้ะนมเอาไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณ1นาทีเนาะจ้ะอย่าให้มันร้อนเกินไปเด้อจ้ะแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปผสมแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปผสมคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เฮาสิใส่แป้งขนมปังที่เฮาเตรียมไว้350กรัมเนาะจ้ะเฮาแบ่งมาใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะมาคนผสมกันกับน้ำนมเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากันดีแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีจ้ะให้ยีสต์มันขึ้นโตเบิ่งจ้ะว่ายีสต์มันทำงานดีบ่จ้ะแล้วก็ หลังจากครบ10นาทีแล้วเนาะจ้ะเฮาสิตอกไข่ลงไปใส่กับนมเนาะจ้ะ1ฟองจ้ะแล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้ะ พอเฮาคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเฮาสินำแป้งที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะประมาณ350กรัมเฮาใส่ไป3ช้อนโต๊ะแล้วเนาะจ้ะเฮามาเอามาเทลงในน้ำนมเนาะจ้ะคนทยอยคนให้มันเข้ากันไปเรื่อยเนาะจ้ะเฮาสิเทแป้งลงไป ในน้ำนมเนาะจ้ะประมาณ3ครั้งเนาะจ้ะคนไป คนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะจนกว่าเฮาสินวดได้เนาะจ้ะแล้วก็นวดประมาณ 4-5 นาทีเนาะจ้ะแล้วเฮาก็สิเอาเนยที่เฮาเตรียมไว้1ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะนวดให้มันเป็นแป้งเป็นก้อนแล้วเนาะจ้ะแล้วเอาเนยลงไปนวดเข้ากันกับแป้งอีกรอบเนาะจ้ะ หลังจากเฮานวดเข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะเฮาสิพักแป้งไว้ใส่ในกะละมังเนาะจ้ะที่เฮานวดเนาะจ้ะ แล้วก็เอาฝาปิดแล้วก็เอาผ้าคลุมก็ได้เนาะจ้ะทิ้งไว้ประมาณ45นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้เด้อจ้ะเบิ่งว่าแป้งเฮาขึ้นดีไปเนาะจ้ะพอแป้งขึ้นดีแล้วเนาะจ้ะเฮาสิเอาแป้งที่เป็นกลมๆเนาะจ้ะ มานวดเนาะจ้ะเอามือทิ่มในตัวแป้งให้มันเกิดฟองอากาศมันออกก่อนเนาะจ้ะแล้วก็นวดไปคลึงไปให้มันเป็นกลมๆคือท่อนไม้เนาะจ้ะท่อนไม้ประมาณส่ำแขนเด็กน้อยเนาะจ้ะแล้วเฮา แล้วเฮาก็นวดให้มันเป็น ตัดให้มันเป็นชิ้นเนาะจ้ะได้8ชิ้นเนาะจ้ะ พอได้แป้ง8ชิ้นแล้วเนาะจ้ะเฮาก็เอามานวดเนาะจ้ะมานวดใส่กับ นี่ล่ะจ้ะ พื้นที่ที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะนวดไปแล้วก็แป้งนวลโรยทางล่างแหน่ทางเทิงแหน่แล้วก็ใส่ไม้แบบเนี้ยเนาะจ้ะคลึงให้มันกลมๆเนาะจ้ะแล้วก็เอาไปใส่ในจานไว้เนาะจ้ะเอาใส่ในจานไว้แล้วเฮาก็เอาเนยไปละลายจักหน่อยเนาะจ้ะเอามาทากับโตแป้งเนาะจ้ะเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะนวดไปให้มันได้8ชั้นเนาะจ้ะ ให้มันได้8ชั้นแล้วก็สิเอาไปพิมพ์สิเอาไปเข้าตู้เย็นนี่จ้ะนี่คือขั้นตอนที่เฮาเว้ามาถึงเนาะจ้ะ เฮาสินวดเฮ็ดให้มันได้8ชั้นหรือ8ชิ้นเนาะจ้ะเฮาสิทาเนยทุกชั้นเนาะจ้ะแล้วก็พอเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาสิเอาไปเข้าตู้เย็นเนาะจ้ะผู้ใดสิไปเข้าประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้เด้อจ้ะ หรือว่า3ชั่วโมงก็ได้จ้ะหรือทิ้งไว้ค้างคืนเลยก็ได้จ้ะแต่นี่ของพิมพ์นี่ทิ้งไว้ค้างคืนจ้ะเพราะว่าวิดีโอที่เฮาพิมพ์เฮ็ดไว้เนาะจ้ะ มันขาดมันหลุดจ้ะวิดีโอมันบ่ทำงานมันก็เลยเฮ็ดให้พิมพ์เสียโอกาสไปเนาะจ้ะก็เลยมาได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้ะ พิมพ์ทิ้งแป้งไว้เป็นทั้งคืนเลยเด้อจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิเอามานวดอีกรอบเนาะจ้ะ เอาแป้งออกจาก จานเนาะจ้ะ พิมพ์สิใส่แป้งนวลโรยเนาะจ้ะพื้นที่พิมพ์ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ พิมพ์สิเอา แป้งลงจ้ะ สิเป็นจั่งใด ชั้นนี้บ่งามเลยพี่น้อง บ่งามเฮาบ่ต้องเอาดอกเนาะเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านจ้ะ เอามือ คอยกดลงจ้ะ เอามือกดลงแล้วก็ พิมพ์ก็สิ เอาไม้นี่จ้ะนวด คอยนวดจ้ะคอยไล่ ไล่ซ้ายไล่ขวาจ้ะคือจั่งเฮาไล่ลมล่ะจ้ะให้มันบางๆจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิละคอยไล่ลมก่อนจ้ะ หลังจากที่พิมพ์นวดแป้งได้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะจ้ะพิมพ์สิใส่แนวตัดพิซซ่าเนาะจ้ะ ตัดขอบที่มันบ่สวยเนาะจ้ะ ออกไปเนาะจ้ะ บ่เอาจ้ะ พิมพ์สิตัดกลางเนาะจ้ะ ด้วยสายตาเนาะจ้ะ เขๆเป๋ๆแน่จ้ะ พิมพ์สิตัดให้มันเป็น เขาเอิ้นลายอิหยัง สามเหลี่ยมเนาะจ้ะ น้อยใหญ่ก็แล้วแต่ความสามารถของเฮาเนาะจ้ะ นี่เฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะจ้ะ บ่แม่นมืออาชีพเนาะจ้ะ ตัดแป้งแบบนี้ล่ะจ้ะ พอตัดได้แล้วเนาะจ้ะ พิมพ์สิแหวกก้นขนมเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์สิค่อยม้วนเนาะจ้ะ ม้วนบ่ได้กดเด้อจ้ะ แล้วก็ดึงอันนี้พับเข้ามาเนาะจ้ะ เฮาก็สิได้แบบนี้จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ ได้ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเอาใส่ถาดจ้ะ พิมพ์ก็สิเฮ็ดแหวก เฮาเอิ้นขาเนาะจ้ะ แหวกขามันออกจั่งซี้จ้ะ ค่อยม้วนเบาๆเลยจ้ะ บ่ได้ม้วนแฮง แล้วก็จับอันนี้มันเข้ามา แล้วก็งอจ้ะ งอจั่งซี้จ้ะ สวยแหน่บ่สวยแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านจ้ะ แหวกขามันออกเนาะจ้ะ ค่อยพันไปจ้ะ พันบ่ได้แน่นดอกเด้อจ้ะ พันธรรมดา แล้วเฮาก็หมุน ประมาณนี้ล่ะจ้ะ งอมันเข้ามาจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเฮ็ดให้มันเสร็จเด้อจ้ะ ส่วนฝั่งนี้เนาะจ้ะ พิมพ์สิใส่เป็นช็อกโกแลตเนาะจ้ะ ป้ายไปให้หมดเนาะจ้ะ เฮาสิใส่ช็อกโกแลตก็ได้ ใส่หยังก็ได้จ้ะ ในแป้งที่เฮาต้องการอยากกินเนาะจ้ะ พอแล้วจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิกรีดคือเก่าจ้ะ กรีดให้มันเป็น เขาเอิ้นสามเหลี่ยมทรงกรวยเนาะจ้ะ พิมพ์เอิ้นสามเหลี่ยมทรงกรวยจ้ะ แล้วก็สิผ่าตรงกลางจ้ะ พันจ้ะ งอเข้าหากันจ้ะ แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะจ้ะ วางใส่ถาดเนาะจ้ะ พิมพ์สิเฮ็ดให้เสร็จก่อนจ้ะ หลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเอาผ้าคลุมไว้ให้เขาขึ้นฟูอีก เดี๋ยวจั่งสิเอาไปอบเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์พักแป้งได้ประมาณ 45 นาทีเนาะจ้ะ ขนมพิมพ์ก็สิขึ้นฟูขนาดนี้เนาะจ้ะ พิมพ์สิใส่ไข่แดงเนาะจ้ะ เอาแต่ไข่แดงเนาะจ้ะ กับนมจืดเนาะจ้ะ ผสมเข้ากันจ้ะ พิมพ์ใส่นมจืดประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ แล้วก็ไข่ 1 หน่วยเนาะจ้ะ พิมพ์สิเอามาทาลงโตขนมเฮานี่ล่ะจ้ะ ทาไปจ้ะ แนวทาคือบ่ดีเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่จ้ะ ทาไปเรื่อยๆจ้ะ ทากะว่าให้มันทั่วขนมเฮาล่ะจ้ะ ระหว่างที่ทาอยู่นี่พิมพ์ก็ตั้งเตาอบไว้ความร้อนที่ 190 องศาเด้อจ้ะ พิมพ์สิอบอยู่ประมาณ 20 นาทีเนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิทาให้เสร็จจ้ะ เดี๋ยวสิเอาขนมไปอบจ้ะ หลังจากพิมพ์ทาขนมเสร็จแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์สิเอาขนมไปอบเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งตอนขนมมันสุกแล้วเนาะจ้ะ หลังจากที่พิมพ์อบไป 20 นาทีเนาะจ้ะ หน้าตาขนมของพิมพ์ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ยังเอาออกมาได้จัก 2 นาทีแล้วจ้ะ ก็ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะ ยังอุ่นๆอยู่ เดี๋ยวพิมพ์สิเปิดให้เบิ่งจ้ะ เอานี่ รูปลักษณ์หน้าตามันเนาะจ้ะ อันนี้พิมพ์ใส่ช็อกโกแลตเนาะจ้ะ ลองกินเบิ่งจ้ะ แซ่บจ้ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆผู้ใดถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชมสวัสดีจ้า